มาประทับตา นี่คือรถที่เราจะไปนะ ออกจากหน้าด่านประทับตาตรงนี้เสร็จแล้วจ้า ก็มาจ้ำพาสปอร์ตนะทุกคน ขาเข้านครหลวงเวียงจันทน์แล้วนะ รถเราจอดอยู่ตรงนั้น เสร็จแล้วเราก็ เดินทางเข้าเวียงจันทน์กันได้เลย ถึงตลาดเช้าแล้วนะทุกคน นี่ เรามาถึงตลาดเช้าแล้ว เราใช้เวลาเดินทางจากอุดรนะคะ 7 โมงเช้าถึงตลาดเช้า ถึงนครหลวงเวียงจันทน์ ประมาณ9 โมง 10 นาทีค่ะ ค่าใช้จ่ายต่อคนนะคะ100 บาท ค่าตั๋ว 80 แล้วก็ค่า จ้ำอันเนี้ย อีก 20 บาทนะคะทุกคน นี่เรามาถึงแล้ว เรามาถึงแล้ว ต่อไปเราก็จะไป แลกเงินกันค่ะ